สวัสดีครับมาพบเจอกันใน EP ที่ 148 นะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มีพระมานำเสนอพี่ๆนะครับทั้งหมด 25 รายการนะครับรายการละ200 บาทนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระสวยๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อชินตะกั่วเยอะหน่อยนะพี่นะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ ID Line KEN 242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับติดต่อผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ รายการที่ 1 ของวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อชินตะกั่วนะพี่นะเป็นหลวงพ่อจงนะพี่นะวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่นะครับ สภาพแบบ ผ่านสงครามมาเลยนะพี่นะ ครับสภาพแบบ โอ้โหผมจะไม่รู้จะบรรยายไงจะบรรยายตามภาพนะพี่นะ ครับนะนี่นะครับหลวงพ่อจงนะครับเอาไปใช้พุทธคุณได้นะครับ นี่นะครับ รายการที่1นะครับมาต่อไปครับรายการที่2นะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับปกนะครับ นั่งปกนะครับนี่นะครับพระเนื้อชินนะครับ เก่าๆนะครับพี่นะมีคราบเขียวขึ้นเลย นะครับรายการที่2นะครับ มาต่อไปครับรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับนี่นะครับเป็นพระหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับปี16นะพี่นะอันนี้เป็นหลังเตารีดนะครับ แต่สภาพนี่ผ่านศึกมาเยอะนะพี่นะ ครับเพราะว่าบ้านนี้เขาเก็บพระไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่นะ ครับพระก็จะช้ำๆอย่างนี้ก็เหมือนเขาไม่สนใจนะครับ นะครับรายการที่3นะครับมาต่อไปครับรายการที่4นะครับเป็นพระปางเปิดโลกนะครับกุกำแพงนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับเปิด พระปางเปิดโลกนะครับกุกำแพงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับกำแพงเพชรนะครับ กรุทุ่งเศรษฐีหรือเปล่านะพี่นะน่าจะใช่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่5นะครับอันนี้ทีเด็ดนะพี่นะ รายการที่5เป็นนางพญานะครับกุวัดวังมะสะนะครับนี่นะครับ จะสร้างในคราวเดียวกับนางพญาวัดนางพญานะพี่นะ สร้างแบบใกล้ๆกันเลยนะไล่เลี่ยกันเลยนะพี่นะ ครับอันนี้เป็นกุวัดวังมะสะนะครับจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับนางพญาวัดวังมะสะนะครับ มาต่อไปครับรายการที่6นะครับ เป็นพระพิมพ์นางพญานะครับนี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์มีหูนะครับกุลงทอ นะครับเป็นกุลงทอพิษณุโลกนะครับนี่นะครับดูข้างนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นกุลงทอนะครับอันนี้นะครับรายการที่6นะครับ มาต่อไปครับรายการที่7นะครับ รายการที่7อันนี้จะเป็นพระอะไรนะ ผงสุพรรณนะพี่นะพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นเกจิสร้างนะพี่นะ ครับเขาเลี่ยมมาแบบนี้นะครับ รายการที่7นะครับ ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับพี่ มาต่อไปครับรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับอันนี้จะเป็นพระผงนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับด้านหลังเขียนว่า ร้อยดีร้อยปีนะครับวัดช่องแคนะครับด้านหลังจะเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดเงินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พี่ลองดูนะครับ ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่8นะครับ มาต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่พรหมนะครับนี่นั่งเต็มองค์นะครับ นี่ครับที่ระลึกในงานนะครับนี่นะครับยกฉัตรนะครับ วัดประสิทธิธรรมนะครับ อุดรธานีนะครับ ปี41นะครับนี่นะครับ รายการที่9นะครับ มาต่อไปครับรายการที่10นะครับโอ้โหรายการที่10ได้2เหรียญเลยนะพี่ นะครับผมให้2เหรียญเลยนะ พระครูจรัญนะครับนี่นะครับนี่เหรียญพระครูจรัญรุ่น1นะครับได้2เหรียญเลยนะครับสภาพก็พอสวยน่ารักดีนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ พระครูจรัญนะครับ2เหรียญนะครับ200 บาทนะครับรวมส่งนะครับ รายการที่10ได้2เหรียญเลยนะ มาต่อไปครับรายการที่11นะครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับนี่นะครับ สุจิต จิโนนะครับนี่ครับเชียงใหม่นะครับ ปี21นะครับนี่นะครับ โดยเสด็จพระราชกุศลสร้างตึกพยาบาลนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนปี21นะครับนะ ต่อไปครับรายการที่12นะครับ เป็นเหรียญระฆังนะครับนี่ระฆังเล็กนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสภาพสวยนะพี่อันนี้สวย นะครับนี่วัดช่องแคตาคีนะครับ นี่ดูรอยตัดฉีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคสภาพสวยนะครับลุ้งๆเลยนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่13นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับผมไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนี่ สภาพแบบพระปนมานะพี่นะก็ตลอกเป็นธรรมดาเนาะพี่เนาะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะพี่นะ เอา200 บาทรวมส่งนะครับ มาต่อไปครับรายการที่14นะครับ14นะครับเป็นโอ้โหอันนี้เก่าจริงพี่เก่าจัดเลยอะนะครับมีแร่ดอกมะขามด้วย แล้วก็ล่ำบึกเลยพี่พระองค์นี้นะครับ เป็นซุ้มกอนะพี่นะ กุทุ่งเศรษฐีนะครับ กำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับ เป็นพระในเบญจภาคีที่อายุเก่ามากๆเลยนะครับ เก่าที่สุดเลยนะครับ นะครับ ไม่เป็นไรพี่นะ200 บาทรวมส่งเหมือนกันนะพี่นะ ครับมาต่อไปครับรายการที่15นะครับโอ้โหได้2เหรียญอีกแล้วพี่ รายการที่15ได้2เหรียญอีกแล้วพี่หลวงปู่แหวนนะครับนี่สวยๆเลยนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่ ปีอะไรเนี่ยโอ้โหพี่ปี19ด้วย19พี่นะหลวงปู่แหวนนะครับรายการที่15นะครับ200 บาทรวมส่งนะครับได้2เหรียญนะครับ มาต่อไปครับรายการที่16นะครับ16นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่สมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านดีนะพี่นะ นะครับเนื้อหาดีมากเลยนะพี่นะ นะครับรายการที่16นะครับ มาต่อไปครับรายการที่17นะพี่นะ17เป็นพระสมเด็จนะครับนี่สมเด็จนะครับ ด้านข้างด้านหลังอ้าวบียันนะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จน่าจะเป็นยันของหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะ นะครับ สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรายการที่17นะครับ มาต่อไปครับรายการที่18นะครับ18จะเป็น จระเข้พี่ อะไรเนี่ยเขียนว่าอะไรไม่รู้เนี่ย อะไรอะ มหาเศรษฐีอะไรสักอย่างนะครับ รวยค้ำฟ้ามหาเศรษฐี อะไรเนี่ยโอ้โหพี่ ด้านล่างมียันนะครับ รายการที่18นะครับ มาต่อไปครับรายการที่19นะครับ19นะครับจะเป็นพระท่ากระดานนะครับเนื้อชินนะครับน่าจะเป็นเกจิยุคหลังสร้างนะพี่นะ ครับเพราะว่าเนื้อหาก็ยังดู ยังไม่ลึกมากนะครับ ผมแจ้งตามตรงนะพี่นะ ตามเนื้อผ้าเลยนะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่20นะครับ20นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่อันนี้เก่า นะครับเก่าเลยนะครับ อ้าวด้านหลังมียันพี่ เป็นยันตุ๊กตาเหมือนปิดตาเลยพี่ ผมก็ไม่ได้ดูเนี่ยผมได้มาก็หยิบหยิบขึ้นมาเลยนะ ผมไม่ได้ดูก่อนเลยเนี่ย นะครับ แปลกดีนะพี่นะ สมเด็จมียันด้วย นี่นะครับรายการที่20นะครับ พระสมเด็จนะครับ มาต่อไปครับรายการที่21นะครับ21นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นเบี้ยแก้นะพี่นะเป็นเนื้อชิ้นตะกั่วนะหนักเหมือนกันนะ ครับนี่นะครับผมก็ไม่รู้ที่ไหนสร้างนะพี่นะ นะครับ เบี้ยแก้นะครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับนี้เสมาวันทานะครับหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับจัดสร้างใน ประมาณปี24กว่านะพี่นะอันนี้นะครับเสมาวันทานะครับ นะครับอะไรนะวันอะไรวันท้ายเนี่ยผมก็จำไม่ได้ นะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่23นะครับ23เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับ นี่ก็เนี่ยครับหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นบัวนะพี่นะปั๊มบัวไว้นะครับไม่ทราบปีนะพี่นะ นะครับ ใครรู้ที่นะครับใคร จัดได้เลยนะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่24นะครับ24นะครับจะเป็นอันนี้นะครับ ตะกรุดนะครับ24จะเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วนะพี่นะ ตะกรุดเนื้อตะกั่ว นะครับ เก่าๆนะครับ นี่นะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่25รายการสุดท้ายนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อชินนะครับ ตะกั่วนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ ด้านหลังมียันนะครับนี่นะครับเป็นหล่อนะครับหล่อตะกั่วนะครับ พิมพ์ตัดชิดหรือเปล่านะครับ นะก็จบไปแล้วนะครับทั้งหมด25รายการรายการละ200บาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับหรือแอดไลน์มาที่ ID KEN242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับ วันนี้ EP ที่148นะครับขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ